ฮัลโหล from Singapore ที่สิงคโปร์ฝนตกนะคะ ก็เลยไปไหนไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่Punggol ก็เลยมาเดินที่ Waterway Point ที่เป็นห้างนะคะ มาดูว่ามีอะไรกินบ้าง นี่ นี่ ร้านนี้นะคะเพื่อนเราแนะนำว่าเค้กกับไอศครีมอร่อย นี่นะคะ ราคาก็ไม่แรง เลือกซื้ออะไรจ๊ะ
จิ้มเนาะ
เอาไอติมอะไรอ่ะ
นี่ไง
ช็อกโกแลตใช่ไหมไหนขอดูหน่อย
ช็อกโกแลตบาร์
อ๋อ เป็นอย่างนี้ เป็นไอติมตัวนี้นะคะที่เราซื้ออะ ราคา 1.2 ดอลลาร์
ปิด
ของขึ้นชื่อจะเป็นเค้กสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะ
จ้า
ไอติมที่เราซื้อนะคะเป็นรสช็อกโกแลต แกะออกมาแล้ว
เอาไม่ใช่อันนี้
<laughs> ลองกินดูก่อน เป็นไง
เอาล่ะ
เดี๋ยวเราลองชิมดู อร่อย เหมือนแมกนัม
อืมแต่ไม่ใช่แมกนัม
เข้มข้นดิ ไป อ่านออก อันนี้คือเพื่อนเราเอง ที่อยู่สิงคโปร์ มีลูกน้อยน่ารักหนึ่งคน ฮัลโหล ลุย bye bye <laughs> อ่ะเราไปทางไหนต่อคะนี่เป็น East Wing
แต่ว่าสิแป๊บนึงเขาไปแล้วนะ
เพื่อนๆของเราเองนะคะ
ตอนแรกแฟนว่าจะพาไลลามากินร้านนี้
ไหน
แล้วมึงไม่ตื่นกัน
Pepper Rich
บับบ้าลิส
อ๋อ Papa Rich
ไม่เคยกินนะกูก็ไม่เคยกิน เขาก็ชอบร้านนี้มันขายของ
เดินไปเลยแต่ตามไปเว็บนึง ฝนตกแบบ รุนแรงมากนะเดี๋ยวเอาไปให้ดู นี่ ในวันที่ฝนตกเราจะเที่ยวที่ไหนได้ นอกจากห้าง นั่นเอง นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Value Dollar นะคะ ที่สิงคโปร์ พวกขนมช็อกโกแลตจะถูกมาก แล้วก็พวกของใช้ นี่ เธอมีที่แปะแก้ปวดด้วยตรงนั้นนะ นิ่มบอก ที่พลาสเตอร์แปะในร้านก็จะมีของใช้ มีขนม ราคาจะไม่แรง นี่ เดี๋ยวก่อนกลับแล้วว่าเราจะมาซื้อขนมของฝากที่นี่นะคะ ที่เป็นขนมช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นร้านสกาเลตนะคะ เป็นขายของนำเข้าจากจีน แต่ไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ว่าหรอก
ยังไม่รู้ใช่ไหมเรามาแล้วก็
นี่
ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่
ไม่รู้จะมาทำอะไร เนี่ยดูดิมาม่าไม่ได้แพงนะ
อุ้ยมีฟองเต้าหู้ด้วยเธอ
คือสองถุงเห็นไหมสองแพ็คอะ
เอามันขายแบบ
120 บาทอย่างเงี้ยไม่5 เหรียญ 5.5 ประมาณ
นี่ฝั่งนี้เป็นโซนเครื่องดื่ม ชาร้านนี้ถูกมากนะคะ ดูไม่ถึง1เหรียญก็ประมาณไม่ถึง26 บาทเลยนะคะ อย่างอันเนี้ยที่เป็นน้ำฮอตฮิตอยู่ในร้านหม่าล่าสายพาน 0.9 ดอลลาร์เอง ถูกมาก นี่ ขนมก็จะถูกมากนะคะ อันนี้ราคาแค่เหรียญเดียว ประมาณ26 บาท
ในร้านหม่าล่ามี
มันก็จะเป็นของสด
หรือว่าเขาไม่แช่
อันนี้นะคะเป็นร้านน้ำพวกน้ำสมุนไพรจีน พวกหล่อฮั่งกล้วย น้ำเก๊กฮวยต่างๆ เพื่อนแนะนำให้ลองมาซื้อกินนะคะ นี่ก็จะมีแบบนี้
ก็มีเก๊กฮวย มีแบบน้ำขิง
นี่ไง
หล่อฮั่งกล้วย
นี่ไงซื้อแบบเย็นๆอ่ะ
นี่ อันนี้มันจะผสม จินเซ็งผสมอะไรนะจิน
ไม่รู้อ่ะ อันนี้ผสมขิงแล้วอันนั้นน้ำอะไร
อันนี้ไม่ กระเจี๊ยบไหม
แต่เราจะลองน้ำที่เพลนที่สุดก็คือ น้ำ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยนะคะ คืออันนี้เหรอ ไม่เห็นเย็นเลยอ่ะ ในน้ำเก๊กฮวย จะเข้าไปลองเดินดูซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่นะคะนี่ ก็จะคล้ายๆบ้านเรานี่แหละ ทุเรียน กลิ่นสุดยอด ตาดา ว้าวมะละกอแตงโมใหญ่มาก นี่นะคะ
ของบางอย่างอาจจะถูกกว่าที่ไทย อย่างอะโวคาโดเงี้ยดูสิ
อ๋อ
4 ลูก 5 เหรียญกว่า
อืม
ก็ตกเท่าไหร่ 4 ลูก130 บาทประมาณเนี้ย
ก็ถูกอยู่
ถูก
นี่ค่ะบาย
จริงๆผักไม่ได้แพงนะ
ว้าว เดี๋ยวเรามาดู food court ที่ห้าง Waterway Point ที่สิงคโปร์นะคะ เพื่อนบอกว่าราคาไม่แพง เดี๋ยวมาดูราคากัน Noodle ก็ได้อยู่ก็ราคาประมาณนี้ อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นร้านของหวาน ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ก็50 บาท 60 บาทก็
อ๋อ เมนูแรกที่ซื้อจาก food court นะคะ เพื่อนบอกว่าชื่อไอซ์กระจัง <laughs> คืออะไรไม่รู้ เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเรานั่นแหละ สีสวยดี เมนูนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เฮ้ยก็ลืมดู 2.5 เหรียญมั้ง
2.5 เหรียญก็ประมาณ 60 กว่าบาทไทยนี่
60 บาท
อันนี้เป็นมุมด้านบนจาก Waterway Point นะคะ จะเห็นสวนสาธารณะที่ว่าเป็นที่นิยมในการปั่นจักรยานช่วงเย็นชมพระอาทิตย์ตกที่Punggolนะคะ นี่พาเด็กน้อย มาเล่นสระว่ายน้ำอันนี้ฟรีนะคะของที่สิงคโปร์ นี่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหรือต่อ LRT ก็ได้นะคะ MRT LRT ได้หมดเลย เราอยู่ที่สถานี Punggol นี่ ติดกับห้าง Waterway Point อันนี้เราจะเติมบัตร EasyLink นะคะ เงินในบัตรที่ตู้นี้ ก็จะ
เช็คยอด
วางไว้เช็คยอด เงินก็จะออกมาเขียนว่าเราเหลืออยู่5ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวจะเติมที่10ดอลแบบนี้นะคะ ตู้นี้จะไม่รับเงินสดก็เลยต้องใส่บัตร กดเลยค่ะ
โอเค
นะคะ
เดี๋ยวเช็คยอดอีกที
ก็เดี๋ยวยอดจะขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็น15ดอลลาร์แล้วกดโอเค ดีซี เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ
อันนี้มี15นะ นี่ก็15โอเค
15 โอเค เตรียมตัวไป MRT ใช่ได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานนะคะอันจักรยานที่เราจะเช่า ต้องสแกนจ่ายที่ QR code เดี๋ยวให้เพื่อนทำให้นะคะ นี่อันนี้จะเป็นแก๊งจักรยานของเรา เดี๋ยวไปดูกัน ว่าไปปั่นจักรยานที่สวน Punggol เป็นยังไง ตามมาเลย จักรยานที่เช่ามาได้แล้วนะคะ เรากำลังปั่นไปที่สวน นี่ตามมาเร็ว ตามมา อ๋อ อันนี้ก็มีเป็นจุดเช่าจักรยานตรงนี้นะคะ นี่ ตาดา อันนี้เพื่อนเรานำหน้าปั่นอยู่นะคะ นี่ อากาศดีมากๆเลยตอนนี้เวลาประมาณ6โมงเย็นกว่าๆของที่นี่นะคะ คนก็จะออกมาเดินเล่นปั่นจักรยานออกกำลังกายกันที่สวน ก็จะเป็นห้าง Waterway Point ใช่ นี่ เห็นสะพานสีแดงตรงนั้นอยู่ไกลๆเราจำชื่อไม่ได้นะคะ มันเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของในสวน Punggol นี้นะคะ แนะนำนะคะใครมาที่ Punggol มาปั่นจักรยานที่นี่สวนร่มรื่น เดี๋ยวดูวิวพระอาทิตย์ตกดิน เป็นกิจกรรมที่ สุขภาพดีด้วย แล้วก็อากาศก็ดีสบาย อ๋อ อันนี้ตรงนี้จะเป็นสวนน้ำในร่มนะคะ ถ้าเข้ามาปั่นถึงตรงนี้แล้ว นี่ เราปั่นมาถึงสะพานคีลองบริดจ์แล้วนะคะ ตรงนี้ แต่เราปั่นต่อไปค่ะ ว้าว ว้าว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  ว้าว นี่น่าจะเป็นสะพาน ลอฮอลบริดจ์นะคะ ลอฮอบริดจ์ข้ามไป
อ่านึกออกจำที่จำข้ามไปไง
นี่
อ่ามันเหมือนแบบไอ้สถานีเล็กอะนะ
ว้าวสวยมากเลย นี่นะคะ ว้า
ก็เดี๋ยวผมคุยกับเรือพี
ว วิวสวยสุดๆเดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนนะคะ
มัน เออ เป็นที่ว่าไม่ท่วมเหรอ
นี่ <coughs> จุดแวะถ่ายรูป อยู่แถวนี้
มาถ่ายรูปกัน
นี่ หลับ
อ๋อที่นี่ก็ฝนก็ตก มาสิงคโปร์
โอเค โอ้ยอันนี้ถึงสะพาน Sunrise Bridge แล้วนะคะ
อ๋อฮะ
โอ้ยปั่นไปไม่ไหว
แล้วก็
เอาไปฮึบ
พรุ่งนี้ใช่ไหมเคลียร์
ว้าว สวยมากเลย
อ่า
อากาศดีมากๆเลยทาดา เขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ย
โคนี่ไอแลนด์
แต่เราอยู่หลังได้นะ
โคนี่ไอซ์แลนด์นะคะของสิงคโปร์
จ่าให้
นี่ ตรงนี้สามารถตกปลาได้
เออไม่ต้องไปสนใจ
ฝั่งตรงข้ามนะคะเป็นเกาะเกลังปาตาของประเทศมาเลเซียแล้วนะคะตรงนี้แทบจะข้ามทะเลไปก็ถึงมาเลเซียได้เลย นี่ ตรงนี้เป็น Punggol Beach นะคะ แล้วก็จะมีท่าเรือข้ามไปฝั่งมาเลด้วย ตรงนู้น นี่บรรยากาศดี นี่นะคะ
มีถนนออร์ชาร์ดโรด
ตอนนี้เราปั่นจักรยานประมาณชั่วโมงกับ2ชั่วโมงได้ ตอนนี้ก็กำลังจะใกล้ถึงแล้ว
เกือบ 2 ชั่วโมงเหรอ เออเออใช่ใช่ใช่เพราะเราเริ่มปั่นตอน6
นี่
โมง
เดี๋ยวเราจะไปแวะดองกี้ที่ห้าง Waterway Point ก่อนนะคะ ก่อนเข้า
หกโมงหกโมง
ที่พัก
โมงเหรอ
อืม
นี่
มีเคยมีคนปั่นแล้ว พุ่งตกคลองไหม
<laughs> เธอไงคนแรก
มีไหม แบบอยากรู้ว่า
อันนี้ยังไม่เคยเห็นข่าว
มีเคสแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย กลัวว่าเราจะเป็นคนแรกอะไร
คนไทยคนแรก
เราเนี่ย
นี่นะคะที่ห้าง Waterway ตอนนี้เราก็เข้ามาดองกี้ที่สิงคโปร์นะคะ หลังจากปั่นจักรยานเสร็จมาดูกันว่า มีอะไรบ้าง นี่ มีแบบ Special Price จะมีแบบ ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นที่ไทยนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูตรงที่เพื่อนเรียก ไหนตรงไหน อ๋อ
เหลือแค่นี้
เป็นแบบ Special Price เหลืออยู่แค่นี้แล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อของในดองกี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะกลับเข้าบ้านแล้ว จบไปอีกหนึ่งวัน บ๊ายบาย